ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดหุบบอนเนาะค่ะมาตามสัจจะวาจาที่เจี๊ยบเคยให้ไว้กับท่านปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะหากเฮามีโชคมีลาภ ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งมื้อนั้นเนาะค่ะพี่น้องเฮาจะกลับมาทำบุญกับทางวัดแล้วก็มาถวายหมากพลูเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสเนาะค่ะถือฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องเนาะค่ะมา ร่วมกันทำบุญสร้างบารมีเปิดโชคเปิดลาภค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องไปสักการะท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาสักการะปู่โสมเขาน้อยเพื่อที่จะ ขอพรเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะในการเปิดโชคเปิดลาภค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปทำบุญตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง กลับมาจากตลาดบ่ทันเขางานอยู่แวะทำบุญก่อนเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปตอนนี้เนาะค่ะมีโชคมีลาภเนาะค่ะประจำวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนี้เนาะค่ะเลขท่านปู่องค์ดำใจเย็นๆนิดนึงเนาะค่ะ ถ้าบ่ให้มื้อนี้ก็จะเป็นอ่าวันจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ยากภารกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอ่าทางขึ้นเนาะค่ะพี่น้องวัดสะอาดสะอ้านร่มรื่นค่ะ ขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่เฮ็ดมาแล้วก็กำลังจะเฮ็ดเนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะวิทย์หนี้วิทย์สินโชคลาภไหลมาเทมาร่ำรวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะเราจังจะไปขอพร ปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่โสมเขาน้อยก็ให้แตกเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไหว้ธูปเก้าดอกเนาะค่ะในการขอพรเปิดโชคเปิดลาภ
ไม่เกี่ยงเลย
เสร็จจากขอพรแล้วเดี๋ยวจะมาเขียนคำอธิษฐานเนาะค่ะ เดี๋ยวอธิษฐานจิตไปนำกันค่ะพี่น้อง ทุเด้อค่ะแต่บารมีท้าวเวสสุวรรณมื้อนี้ลูกหลานมาตามสัจจาวาจา ที่เคยให้ไว้ว่าลูกมีโชคมีลาภเลข หนึ่งแปดปู่โสมเขาน้อย แล้วก็ บารมีปู่เวสดลบันดาลให้เมื่อวานลูก แตกหนึ่งหนึ่งเก้า บุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดมาลูกหลานขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวเราไปอ่าขอพรแล้วก็ถวายหมากพลูปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าปู่โสมเขาน้อยให้เฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งแปดมื้อนั้นเนาะค่ะ
นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ก่อนที่จะไปอ่า
นะโมตัสสะ
ขอพรขอโชคขอลาภเปิดโชคเปิดลาภกับปู่โสมเขาน้อยเดี๋ยวเฮามาเขียน
ภะคะวะโต อะระหะ สัมพุทธัสสะ
ผ้าแดงเนาะค่ะ
กายะวาจาจิตตัง
คำอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง
อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ คันธะปริตัง สา
เดี๋ยวเฮาไปผูก
สา
ผ้าแดงแล้วก็อธิษฐานจิตนำกันเนาะค่ะ
สาธุ
สาธุขอให้ลูกหลานเดินทางไปไสไปทำบุญที่ไหน ขอให้มีแต่คนเมตตาปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงมากด้วยโชคลาภบารมีให้ลูกได้เป็นสะพานบุญเลยนะเจ้าค่ะท่านปู่สาธุสาธุ ไปค่ะ เดี๋ยวไปศาลปู่โสมเขาหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ เด้อค่ะก่อนที่เฮาจะไปขอพรขอโชคขอลาภปู่โสมเขาน้อยอย่าลืมมาขอพรเนาะค่ะองค์พระครุฑเนาะค่ะ ความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะพี่น้องอุดมสมบูรณ์พูนผลเนาะค่ะ ศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้องบ่มีพิษบ่มี ตกใจไปใส่กระเพาะแต่งู ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระครุฑเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรองค์พระครุฑได้เนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะขอพรองค์พระครุฑก่อนเนาะค่ะเพื่อความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะแล้วก็โชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้มาโดยราบรื่นปราศจากอุปสรรคทั้งปวงเนาะค่ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกแน่ก็ขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ถัดจากองค์พระครุฑก็จะเป็นศาลท่านปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะทุกๆครั้งที่มาก็ได้รับความเมตตาจากปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮารอแป๊บนึงเนาะค่ะให้พี่น้องไหว้ก่อน เดี๋ยวมารวมถวายหมากพลูกับปู่โสมเขาน้อยนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการขอพรปู่โสมเขาน้อยในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนั้นเฮาอ่าได้บนบานศาลกล่าวท่านปู่เนาะค่ะว่าถ้ามีโชคมีลาภจะกลับมาทำบุญกับทางวัดแล้วก็มาถวายพวงมาลัยหมากพลูเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮากลับมา ตามสัจจะวาจาเนาะค่ะที่ให้ไว้กับท่านปู่เนาะค่ะ บุญกุศลที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้ หมดหนี้หมดสินผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปอ่า โดยสวัสดิภาพแล้วก็โดยราบรื่นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่คิดบ่ดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้เขา พ่ายแพ้บุญกุศลที่เฮาได้สร้างได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ได้มารวมบุญกับทางวัดหุบบอนเนาะค่ะพี่น้อง ตามกำลังของเฮาเนาะค่ะทำบุญกะให้เฮ็ดตามกำลังเนาะค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานถวายพวงมาลัยหมากพลู ปู่โสมไปนำกันเนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์แฮงค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อผู้ใดมาวัดหุบบอนอย่าลืมมาขอพรเปิดโชคเปิดลาภปู่โสมเขาน้อยเนาะค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าแต่ท่านปู่โสมเขาน้อยมื้อนี้ลูกหลานได้นำพวงมาลัยหมากพลูมาถวายตามสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้ หากมีโชคมีลาภลูกจะกลับมาทำบุญ ถวายพวงมาลัยหมากพลู มื้อนี้ลูกได้มีโอกาสมีบุญได้กลับมาอีกครั้งขอท่านปู่ได้โปรด เมตตาลูกบ่ว่าลูกจะเดินทางไป แห่งหนตำบลใดก็ขอให้ เดินทางไปโดย ราบรื่นปราศจากอุปสรรคปราศจากศัตรูหมู่มารไปไสก็ขอให้คนเห็นรักใคร่เมตตา สาธุ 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 ท่านปู่เจ้าขาลูกจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้วมื้อนี้ไปวัดถ้ำเขาสิงโตไปอุทยานหลวงปู่สด ตามสถานที่ต่างๆ ขอให้ลูกเปิดโชคเปิดลาภ ท่านปู่ปกปักรักษา ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานด้วยนะเจ้าค่ะสาธุ สาธุสาธุ เพิ่นน่าสิเอาอิหยังมาวางนี่เนาะมาถวายก็บ่รู้จะวางจั่งใด วางนี่ก็ได้ดอก มันก็ต่ำเนาะเพราะว่ามองเหยียบอะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะเดินทางเนาะค่ะ ไปต่อจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ พี่น้องที่แรกจะไปนครนายกเนาะค่ะมื้อนี้ขอเปลี่ยนเส้นทางเนาะค่ะด้วยเหตุผลบางประการเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ